สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามี ลูกทุเรียน นะครับ ผลไม้จากอุตรดิตถ์นะคือพันธุ์นี้นะครับ
อุตรดิตถ์
หลงลับแลจำนวน สามลูกเดี๋ยวรอเพื่อสมาชิกเข้ามาดูกันนิดนึงนะว่า ลูกต้องบอกว่า แหมแตกก็ไปเยอะนะ หลงลับแล ผมบอกเลยมหัศจรรย์ผลไม้อุตรดิตถ์นี่มหัศจรรย์ผลไม้อุตรดิตถ์นะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆกันอย่างนี้โอ้ให้ดูใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับ กล่องถอยกล่องถอย เอ้ยให้กล่องเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับกล่องเข้ามาอย่างนี้เลย อันนี้มาจากสวนคาถานะครับเดี๋ยวนี้เราสั่งกินบ่อยนะนี่ให้ดู ใครอยากไปสั่นต้องบอกว่าลูกนี้เป็นลูกสุดหลงสุดท้ายแล้วนะครับหลงลับแลที่หลงสุดท้ายแล้วนะ ของปีนี้นะครับ หลงลับแลนะครับจากอุตรดิตถ์ นี่สามลูกก็สวนนี้ก็เป็นสวนหนึ่งที่ ประจำนะประจำประจำที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราสั่งกินนะครับ นี่เราหมูรับมีดอยู่นะเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับก็ สามลูกนี้ รอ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  นี่ไลฟ์กลางวันนะไลฟ์กลางวันนะครับตอนนี้มันเวลาที่ วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับบ่ายสองโมงห้าสิบนะ
วันนี้วันรวยครับ
ห้าสิบสองอ่า
วันนี้รวยกันหลายคนครับ
วันนี้รวยหลายคนเหรอ
แล้วก็เติมก็หลายคนเหมือนกัน
แล้วก็ซึมด้วยใช่ไหมอ๋อไกลยังเนี่ยไกลยัง
ดีใจกันหลายคนแล้วก็เติมหลายคน
อ่าวันนี้เป็นวันที่รอเลขกันนะครับรอเลข <laughs> ลุ้นเลขนะลุ้นเลข
กำลังลุ้นแล้วเลขจะออกแล้วก็
ระหว่างรอลุ้นเลขนะครับมาลุ้นกับเราก่อนนะลูกทุเรียนพันหลงลับแลตรงนี้นะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องบอกว่า น่าจะหาได้กินยากหาได้กินยากแล้วนะเพราะว่าลูกที่ส่งมาให้เราสามลูกนี้นะครับเป็นทุเรียน
อ่าปีนี้นะอ่าปีนี้จะเป็น
หลงลับแล แล้วก็หลงแล้วนะ หลงหลงมาแล้วเนี่ยลูกเนี้ยหลงหลงห่างๆมาแบบหาเราแล้วนะครับลุงหมูฝากสวัสดีนิดนะนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับเดี๋ยวจะ
หมูพูดดังๆหน่อยนะขอตะโกนหน่อยวันนี้ขอตะโกนนิดนึงเราอยู่ข้างนอก
ครับ <laughs> เดี๋ยวจะรีวิวพันหลงลับแลให้ให้ให้ดูเนื้อกันอ่า
อ่า
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันจะเนื้อดีเหมือนต้นต้นปีไหม
อ่านะนี่เราคนปลดไข้สวัสดีครับผมบอกว่าอยากกินนะ
ขาประจำเลยคนโปรดค่ายอ่ะขอบคุณมากครับที่ติดตามตลอด
อ่า ครับผม เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยนะ
ตอนนี้เรามีเพื่อนสมาชิกเข้ามาแล้วนะ
อ่า
ลุงหมูพูดนิดนึงว่าหลงลับแลเนี่ยเรามีจำหน่ายนะวันนี้พัด
มีครับสายพันธุ์เรามีแยกครับหลงลับแลครับมาได้อะไรมาเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนนั้นครับอ่า
อ่าหรือสั่งออนไลน์ก็ได้
ครับแต่ออนไลน์ได้แล้วให้ส่งไปทางไหนก็ได้ครับมีทุกมีทุกทางใช้ยากก็ไปทางไปรษณีย์ใช้น้อยก็ลงกล่องลงนั่นไปครับ
อ่ะ ครับผมหรือจะมาเอาเองก็ได้
หรือจะมารับเองก็ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวลงก่อนสักสองลูก
อืม
เอาลงก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตลงนะ
อ่าเอาเอาเอาลูกนี้โตเขาหน่อยเสร็จเขาหน่อย
อ่าลงนี้โตเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะรีวิวกันนะครับผม นี่คือพันธุ์ทุเรียน หลงลับแล
จาก
original นะจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆแบบนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ช้อนโต๊ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันนะนี่ลูกนี้ประมาณสักกี่ขีดได้ครับนี่
ลูกนี้ก็ประมาณ เอ้ลูกนี้ก็อยู่ประมาณ
กิโล
สักโล
โลหนึ่งได้แหละ
โลโลโลเศษโล
โลเศษเศษโลเศษเศษ
โลขีดสองขีดเงี้ย
โลสองขีด
อืมโลสองโลประมาณโลสองไม่เกินโลสอง
อ่าลุงหมูผ่านิดนึงนะ
หามังลูกเลยครับ
ดูใกล้ๆแบบนี้ ไม่ได้รีวิวลูกทุเรียนมานานมาก นานมากนะช่วงนี้มันเริ่มวายหมดแล้ว
มันหมด
ช่วงนี้เพื่อนสมาชิกใช้คำว่าลุ้นดอกแล้วนะทางตะวันออกเนี่ยนะ
กำลังกำลังเริ่มออกดอกกันแล้วครับ
อ่าลุ้นดอกแล้วนะ
เริ่มเป็นเล่นเล่นเป็นมะเขือพวงแล้วตอนนี้
ต้นพันธุ์หลงลับแลใหญ่สุดราคาเท่าไหร่นะครับที่ถ้าซื้อหน้าสวนก็มีราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะ
อ่า
มาซื้อหน้าสวนสองร้อยห้าสิบบาทมีนะครับคุณ ฤทธิการนะครับผม โอ้
ผิดเวลาหน่อยนะวันนี้ รีวิว
อ่าผิดเวลานิดนึงนะครับวันนี้ขอกลางวันกลางวันมากนะ
แม้จะน่าฉีกไม่ยากเนาะก็ยังฉีกยากอยู่นั่นเนาะมันยัง
ผงนิดๆนะลูกนี้
อืม
นี่นะ
เปลือกมันบางครับดูต้นดูโหเปลือกบางมาก เปลือกบางมากเลยครับ
เบิกบางเบิกบาง
เปลือกบางจริงๆ
หมูบอกว่าไม่ได้แกะทุเรียนมาหลายวันแล้วเนี่ย
อืม
เออ
ลืมวิชา
ไม่ลืมวิชาครับยังมันยังสุกไม่ดีฮะ ผมก็ต้องให้ถึงที่งอมหน่อยผมจะแกะ
อ่า โอ้โหดูฉีกดูฉีกดูฉีก ผมพูดเลยนะว่าหลายๆท่านต้องอิจฉาเราในวันนี้แหละนะ
เนื้อมันแห้งดีเกินครับดูฮะ
นี่ดูแห้งโอ้โหกลิ้งเลยกลิ้งเลย
ทั้งแห้งทั้งร่อน ทั้งแห้งทั้งร่อนเลยครับ
กลิ้งเลยกลิ้งเลยดิ
หวานน่ากินเลยอะ
อ่าลูกหมูเน่ฉีกดูหน่อยครับนี่
อืม
คุณนิติการบอกว่าน้ำลายนะ น้ำลายไหลเลยนะอ่า
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลยนะ แน่นอนครับเพราะผมก็หลังหลังไมค์ก็
ร้านมะนาวที่บ้านคน
น้ำลายหกแล้วนะ
น้ำลายหกนะ
ไม่ได้กินมานานแล้วนะ ตอนไหนมีกินก็กินแล้วแบบโหกันถล่มทลายนะตอนนี้มันเริ่มแบบวายๆแล้วได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอกันอีกโอ้ยหลายเดือนนะทางตะวันออกกว่าจะ
มีรุ่นฮาวายมีรุ่นฮาวาย
ช่วงนี้กำลังลุ้นดอกกันนะครับลุ้นดอกกันอยู่นะ
ไม่ใช่ของปีของฮาวาย
ดอกดีครับปีนี้ดอกกำลังกำลังออกกัน
อ่า
ครับกำลังออกกันกำลังออกกำลังออกดอกครับตอนนี้
นี่โอ้โหดูดู
ของรุ่นแรกๆอันนี้ก็รุ่นต่อๆไปอีก
ลูกนี้ค่อนข้างห่วงเนื้อนะ
ลองไส้ลองไส้
ห่วงไส้ห่วงไส้
ต้องให้งอมมานี่หน่อย
เอาวันนี้หน่อยเดี๋ยวมีเรามีลูกตูดแตก
ให้งอมจนออกสีออกออกออกแดงออกส้มๆนะฮะน่าจะแกะง่าย
อ่า
ถ้าหลง
คือเปลือกออกสีส้มๆนะเปลือกนี้ก็ยังเขียวอยู่นะ
เอ่อพอเขาพอเขา พอเขาสุกมากเขาออกสีส้มๆ
ครับผม
มันจะแกะง่าย
ผมขยับให้ทุกท่านดูนะครับชัดๆระหว่างลุงหมูแกะ
เนื้อแห้งดีครับเนื้อแห้งดีเนื้อจะได้
โอ้โห ผมพูดเลยว่าหิวอ่ะหิวอ่ะ หิวทุเรียนอ่ะอันนี้คือหลงลับแลจากอุตรดิตถ์นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะปลูกลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีต้นพันธุ์นะสายพันธุ์เนี้ย
แต่เรามีจำหน่ายแยกครับได้ได้เลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวรอรอนี่ผมอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
ลูกเล็กครับแต่ราคาไม่เล็กนะฮะ
อ่าผมอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
เล็กจะลูกนะครับราคาไม่เล็ก
เราซื้อมาราคาระดับหนึ่งนะคือราคาระดับหนึ่งนะ ก็ราคาทุเรียนอุตรดิตถ์นะครับถ้าคุณเคยสั่งซื้อกินคุณก็จะเข้าใจนะ ว่าไม่เบานะ
ยังไงมันเป็นยังไง
อ่าป้าตุ้ยจะเอาไปแล้วนะครับ ป้าตุ้ยไปแล้วนะนี่ หมูเป็นไงบ้างครับจะได้รีวิวกันนิดนึง
ล้างกล้องจัดการเลย
<laughs>
อืมอร่อยอร่อย
ป้าตุ้ยบอกอร่อย
หวานมันเหนียว
หวานมันเหนียว นี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยต้องรอเนี่ย ต้องรอเนี่ย
อ้าวครับ
หืม เดี๋ยวดูสิ เอาเลยไหมแกะอีกไหมหรือเอาเลย
ได้ฮะ แล้วแต่เอาลูกเอาลูกติดลูกนั้น
นี่นี่ลูกแตก
เอาลูกนั้นแตก
นี่ลูกแตกนี่นี่
เพราะอากาศตอนนี้อากาศมันบีบเพราะอากาศมันแห้ง
อากาศมันบีบนะช่วงนี้
อากาศมันอากาศมันแห้งครับตอนนี้อากาศแห้งชื้น
อากาศอ่ามันบีบเยอะนะครับแตกเลยเนี่ยนี่นี่ตรงนี้
ๆแล้วผิวเขามันบางนะฮะนั่นแหละ
โอ้
เขามันบาง แตก
คุณแสงดาวบอกว่าหนูชอบติดตามดูวิธีการปอกแกะทุเรียนค่ะของลุงหมูป้าตุ้ยค่ะ
โอ้โห
ลุงหมูต้องแกะปลานี่เลยนะเขาในนี้มีแฟนคลับดูการปอกทุเรียนด้วยนะ <laughs> มันต้องลุงหมูต้องบอกว่าก็มีพลาดกันบ้างนะ
อืม
มีพลาดกันบ้างนะ
แต่ผมห่วงไส้นะแกะไม่ค่อยได้สวยแล้วฮะเพราะมัน
อ่า
มันความ เอ่อ
ลองไปแกะดูครับลองไปแกะดู อ่านี้มีไส้สนิมนะนี่นี่นี่ ดูไส้สนิมนี่ให้ดูไส้สนิมนะ นี่ อย่างนี้นะครับ จากสวนคาถา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะหมดแล้วนะปีนี้แหละนะ เดี๋ยวใครอยากกินก็ รอทางฝั่ง ระยองจันตาดออกนะอ่าหลงหลินระยองจันตาดปลูกเยอะนะครับ
อ๋อจะตัดก็เมษาต่อพฤษภาแหละครับ
อ่านะครับ
อ่าถึงจะออก
แต่เขาจะบอกว่าหลงเอ่อถ้าเป็นจันก็หลงจันหลินจันนะ
ใช่
แต่เข้าใจนะครับว่ามันคือตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนะอยู่ทางเดียวกัน
คือคือจะจะไม่พยายามบอกว่าเป็น หลงลับแลหรือลับแลครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกเพื่อนสมาชิกหลายท่านจะเข้าใจว่ามาจากที่นู่นอะไรเงี้ยนะ ทางผู้ ผู้ปลูกอะไรเงี้ยทางเขาก็จะเรียกหลงจันหลินจันก็คือปลูกหลงลับแลหรือลับแลที่ปลูกที่จันนะครับ อะไรแบบนี้แหละ โอ
มัน้บางมากครับโอ้โห บางเจ็บเลย
บางเจี๊ยบเลยนะ
แหละภูค่อยชั่วหน่อย เป็นภูออกเป็นภูภูดินอ่ะ ไม่ค่อยสวยหน่อย
นี่วันนี้เรามีแบบวิวนะวิว ข้างหลังเป็นต้นทุเรียนนะครับข้างหลังเป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะครับทุกท่าน
วิ่งในหน้าบ้านเลยครับ
อ่า เนี่ยอ่าดูวิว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 รอบๆดูวิวรอบๆใครอยากปลูกทุเรียนบ้างครับมาได้เลยมาได้เลย
ลูก ลูกไม่โตแต่เนื้อแยะนะครับโอ้เนื้อแยะดูแหละ
นี่สองลูกสองลูกนี่โอ้ถือว่าเยอะนะ
ของลูกเล็กๆนะ ลูกนี้ไม่ถึงโลนะฮะแต่เนื้อแยะ
เนื้อแยะเนื้อแยะแล้วคุณดูเปลือกเขาดิคุณดูเปลือกเขาดิ
อืม ตรงนี้ไม่ถึงหรอก
โอ้โหบางเว้ยเปลือกบางจริงๆ
เหมือนเม็ดใหญ่นะแต่กินแล้วเม็ดเม็ด
นี่ไม่โต
อ่าป้าตุ้ยมาให้ดูนิดนึงครับดูนี่ป้าตุ้ยชิมไปละ เป็นไงบ้างครับป้าตุ้ยที่มือ
หวานมัน
นี่คือเม็ดของเขา
เนี่ยเหลือเม็ดเนี่ยเอาไปเม็ดประมาณเนี้ย
อ่าลูกเอามาประมาณเนี้ยได้ได้เม็ดประมาณนี้อ่า
อื ม เล็กมาก
เล็กๆลูกนี้เม็ดเล็ก
อืม หวานหวานดี มันกินเศษๆมันลวงๆนะฮะหวานใช่ได้
อืมเดี๋ยวเรารอครับเพื่อนสมาชิกตอนนี้กำลัง อดใจรอลุ้นไปกับเรานะครับ
อืมนี่ครับ
อ่าเพิ่งเอาเอาฉีกๆผมดูอย่างนี้ประมาณนี้อ่า สวยๆนี่ ดูสีดูสีดูสี หลงลับแลจากอุตรดิตถ์นะครับ
หมดแล้ว
นะครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะว่านี่ผมวางอย่างนี้ผมวางอย่างนี้โอ้โหดู capture ได้ไหมเนี่ยนี่นะกล่องกล่องนะอุตรดิตถ์นะนี่มาอย่างนี้เลยนะครับมหัศจรรย์ผลไม้อุตรดิตถ์นะครับผม Miracle of อุตรดิตถ์ Fruit นะครับ สวยๆนะให้เก๊ก
ชิมได้ครับชิมได้แล้ว
นี่นะนี่นะให้ดูความละเอียดเนื้อเม็ดนิดนึง
เนื้อมันละเอียดดีครับหวานหวานเอ้ยหลงอร่อยหวาน
นี่ โอเคผมชิมเลยนี่ผมอยากชิมละ
หลงครับ อ่า เอาไปเลย
หมูว่าลุงหมูลองชิมสิเป็นไงบ้าง
ชิมแล้วชิมนี่ อืม โอ้อร่อยมาก <laughs> หวานมันดีครับ หวานจะออกหวานแหลมนะฮะหมอเออจะ หลงนี่จะออกหวานแหลมแหลมเก็บเลย
ไปเอาเข้าบ้านไปเลย
หวานเก็บ หวานจัดจ้าน
อือหือ ดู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 
มันหวานแหลมมากครับ หวานแหลมน้ำตาลแบบน้ำตาลทรายอ่ะ นะครับดอกหวานแหลม
นี่ผม
อร่อยครับอร่อยดีมาก
ผมขออนุญาตวางเม็ดนะผมขออนุญาตวางเม็ดนะทุกท่านดู
เม็ดไม่โตครับ
ดูดูเม็ด
เนี่ยดูน้อยเนี่ยผายดูก็ได้เนี่ยเนี่ยฮะเม็ดเนี่ย
อือหือ
เม็ดพวกนี้เม็ดพวกนี้ไม่ไม่โตเม็ดเล็กเม็ดเล็ก
เม็ดเม็ดดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ด แค่นี้เองแค่นี้เอง
ตัดเต็มคำเลยครับ
อือหือ
เนี่ยไม่ทันเนี้ย
สุดๆอ่ะผมพูดเลยว่าสุดๆอ่ะสุดๆอ่ะลูกนี้
อร่อยมากครับลูกนี้อร่อยมาก
สุดๆอ่ะ
อร่อย
สุดๆอ่ะนี่
อืม มันหวานมันมันมันเหนียวฮะเนื้อมันละเอียด
ครับ
สุดยอดครับปลูกไอ้หลงนะปลูกมันข้อเสียมีนิดเดียวครับคือลูกไม่โตแค่นั้นเองครับแต่เนื้อนี่มันอาหาร เทียบกับโตเทียบเทียบกับพวกไอ้สายพันธุ์ดีๆเขาได้เนื้อดีๆเขาได้เลยครับเทียบเขาได้เลยครับ
นี่เป็นผลไม้พันธุ์ทุเรียนประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะ
อืม
หลงลับแลหรือลับแล
นะฮะมันอร่อย ทานแล้วติดใจครับหลงเนี่ย
อือหือ
ทาน หวานมันชื่นใจ อืมครับ
พูดเลยว่า เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากคุณปีดีวุฒิบอกว่าสวัสดีครับคิดถึงลุงหมูครับเนาะลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตามลุงหมูครับ
อืม
อือหือ
อือหือ ผมไม่รู้จะบรรยายยังไง นี่คือหลงลับแลที่
บรรยายไม่ถูกนะ
รสชาติดีโคตรอ่ะ
โคตรเลยครับดูแน่เนื้อ
รสชาติดีโคตรอ่ะ หลงลับแลที่รสชาติดีโคตร
สมชื่อครับหลงมาธรรมดาทุเรียนมันหมดแล้วฮะ ตอนนี้มันหลงมา
หลงมา มันก็หลงมาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ด้วยนะ
หลงมา
ทุกท่านได้ดูนะครับแบบนี้นะก็เดี๋ยว
ดูครับเนี่ย
ใครอยากลองกิน
ยังไม่เจอยังไม่ยังไม่เจอเม็ดใหญ่ๆเลยฮะเจอกับเม็ดรีบๆแต่ตายเงี้ยเม็ดมันเล็ก
โอ้โหดูเนื้อดิดูเนื้อดิ
เนื้อมันกัดเจมจมเขี้ยวจมควันเลยครับเนี่ย
โอ้โหดูดิ
อืม
คุณสนใจอยากปลูกนะลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีต้นพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เฟ้นด้วยนะ
อร่อยมาก อืม
ยอดพันธุ์ที่เฟ้นอร่อยอร่อยมาทำพันธุ์ด้วยนะ
ของแท้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มากินหมูมันไม่มีไม่มีปลอมปนเลยครับแม้แต่นิดเดียว
อือหือ คือผมพูดจริงนะว่าผมไม่อยากกลืนเลยอ่ะ ผมไม่อยากกลืนเลยดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดนี้ดูเม็ดนี้
เม็ดเนี่ยยังไม่ไม่มีลูกนี้ไม่เจอเม็ดโตเลยฮะเม็ดรีบหมดเลยเม็ดรีบหมดเลยฮะยังไม่มีเม็ดเม็ด
เนี่ยคุณดูเม็ดคุณดูเม็ดนะ กลืนผมไม่อยากจะกลืนอะไรเพราะเลยไหมเพราะมันกินหากินได้ยากแล้วนะทุเรียนตอนเนี้ย
หากินได้ยากครับ
เพราะวันนี้มันวายกันไปหมดละ
ทานหลงลูกนี้แล้วก็ต้องไปอีกประมาณอะไรไปอีกหลายเดือนนะฮะจะได้ทานของจังหวัดจันทบุรีก็ประมาณนู้นเนี่ย อ่าเดือนเอ่อพฤษภาฮะพฤษภาเนี่ยหลงจะเริ่มออก ก็อ่ะเมษานี่ก็จะเริ่มมีหมอนออกก่อนครับปลายปลายเมษาเนี่ยจะเริ่มมีหมอนออกก่อน
โอ้ อืม โอ้โหอร่อย ผมพูดเลยนะครับว่า อืม ดูเม็ด
ไม่เจอเม็ดใหญ่นะ
ก็
จะมีตั้งหลายเม็ดละ มันเหลืองละ
ลูกนี้มาจากสวนคาถา
อืมหลายลูกนะฮะ
มาจากสวนคาถานะครับ
วันนี้ก็ออกเหมือนกัน
ก็เป็นสวนที่เราสั่งซื้อมากินบ่อยๆนะครับ
มันเป็นรุ่นเดียวกันเนื้อเดียวกันหมด
หลงลับแล ของแท้นะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมพูดได้เลยว่า คุณปลูกได้เลยนะอะไรผมพูดกับเพื่อนสมาชิกเสมอนะครับว่าทุเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแชมเปี้ยน ที่มันเป็นทุเรียนประจำจังหวัดทุเรียนประจำอำเภอตำบลอำเภอเนี่ยนะที่เขา ที่เขาผลักดันเนี่ยนะ คุณปลูกได้เลย พวกนี้มันได้รับการยอมรับอยู่แล้วเรื่องของรสชาตินะมันเหลือแค่คุณไปกินจังหวะให้ถูกคุณตัดจังหวะให้ถูกคุณเลือกเวลาให้ถูกแค่นั้นเอง อย่างลูกนี้ เนี่ยกลุ่มนี้ที่เรากินเนี่ยผมพูดเลยว่าเป็นหลงลับแล อีกลูกหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งในปีนี้ที่เราใช้คำว่ายอมรับเลยว่าโคตรอร่อย
อร่อยมาก
โคตรอร่อยแล้วดูเม็ด
หวานจัด
ถือว่าเป็นเม็ดเล็กมาก
รสหวานเข้มข้น เพราะคุณภาพเพราะเปอร์เซ็นต์มันได้พอเนื้อเปอร์เซ็นต์มันได้ปั๊บเนี่ย อะไรก็มาดีหมดแหละครับ
อ่า
ทั้งเนื้อทั้งรสชาติทั้งโอ้ พอมาถูกต้องมันได้ทานได้ทานเองที่เปอร์เซ็นต์ถึงนะฮะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงก็กินไม่อร่อยครับ <laughs> กินไม่ทานไม่อร่อยครับมันก็จะออกจืดๆเปรี้ยวๆหวานๆไปงั้นเองครับถ้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะหวานจิ๊บเลยครับหวานมันเลยเหนียวหนึบเลย
อ่าแล้ว แล้วมันก็จะมีรสชาติที่เหมือนกันด้วยแต่ละสายพันธุ์
เมื่อรสชาติไม่เหมือนกัน
โอเคลุงหมูถือลูกเม็ดนี้นิดนึงอ่าโชว์นิดนึงนะครับ
มาโตไป
ตอนจบไลฟ์นะครับสนใจอยากปลูกติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
สนใจก็มีสามเบอร์ครับเบอร์ที่หนึ่งก็เป็น
พูดดังนิดนึงครับผม
เบอร์แรกก็ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้านะครับ เบอร์ที่สองก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งครับ เบอร์ที่สามศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าครับสามเบอร์นี้ติดต่อมาได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผมให้ดูไกลๆอย่างนี้นะครับผม แล้วพบกันใน คลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับ